มีคนถามว่าแหนงที่มันแตกหม้องนี้มันสิมีหน่อบ่น้อ บางอันมันก็มีนะคะ แต่อันนี้มันเน่านะพี่น้องจ๋าเนี่ย แกะออกมาแล้วมันเน่าแบบนี้เนาะค่ะ อันนี้เด้สดๆอยู่ อืม อันนี้มีอยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็สิน้อย คนไหนที่ขยันเพิ่นก็มาเอาแหนงมันได้เนาะค่ะ ไปแกงไปต้มได้ ที่มันงอกขึ้นมาเนี่ย อย่างพวกนี้เนาะค่ะเนาะ ก็มาตัดออก บางอันมันก็สิแทงหน่อยาว คือจั่งหน่อไม้นี่เด้ค่ะ เนี่ย ก็สิมีหลายอยู่เด้ เนี่ย แต่ว่าส่วนใหญ่ก็บ่มีผู้ใดเอากินเนาะค่ะ มันน้อย มันน้อย มันบ่ได้เนื้อได้หนังดอก น้อยๆ แกะออกมาก็สิบ่เหลือหยังก็เหลือกุดุดน้อยๆนะคะ แต่อันไหนมันยาวๆหน่อย บางคนก็อาจสิเอาเนาะ มันก็สิมีแด่ อ่ะ เดี๋ยวแกะออกมาให้ดู แกะหน่อออกมาให้ดูนะคะ ว่ามันสิได้บ่ ก็มือเดียวนำพี่น้องจ๋า <laughs> เหลือส่ำนี้ล่ะค่ะ ผู้ใดขยันเพิ่นก็สิเอา ผู้ใดที่บ่อยากเพิ่นก็บ่เอา แต่ส่วนใหญ่ก็บ่มีผู้ใดเอาดอกค่ะ เพราะว่าส่ำลำพังแค่ถ้ามันได้น้ำเนี่ยค่ะ หน่อกิมซุงนี่ก็กินบ่หวาดบ่ไหวแล้วค่ะเนี่ย ที่มันงอกมาเนี่ยค่ะ งอกนำดินขึ้นมาเนี่ยค่ะ กินบ่หวาดบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย